กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ช่างคิงจะพามาดูวิธีการปั่นกลม ที่ลูกค้าเจาะรูมาแล้ว เจาะรูมาได้แล้วนะครับ ช่างคิงจะใช้วิธี หาจิ๊กนะครับ มาปั่นแล้วก็ ปั่นให้เข้ากับรูแล้วก็หาตัวมาล็อกปั่น diameter นอกก่อนนะครับผม นี่คือขั้นตอนแรกของช่างคิงเลยนะครับ ที่แกว่งเราจะไปดราม่านะครับ นี่คือตัวล็อกงานข้างหน้านะครับ เป็นเอ่อ เป็น หัวน็อตนะครับ เนี่ยเสร็จแล้วก็มาเจียความยาว เก็บความยาวก่อน เทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ดัดแปลงพลิกแพลงกันได้นะครับผม อ่าต่อไปก็จะเป็นการลงองศานะครับ ที่ สิบห้า องศา ลงองศาจะนานหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงปลายมีค่าบวกลบค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ งานที่ใช้นี่งานที่ทำนี่ก็คือใช้งานตรงปลายนะครับผม อ่าเสร็จแล้วต่อไปเป็นการผ่าร่องครับ ผ่าร่องที่สี่มิล ช่างคิงไม่ได้กรีดหินให้ดูนะครับ ตอนนี้คือช่างคิงกรีดหินสี่มิลเสร็จแล้ว ผ่าร่องสี่มิลเก้าสิบองศา มันจะได้สี่ร่องพอดีครับผม ปากกาของเรามันจะได้ฉากพอดี เราจะวางปากกาตามแนวนอนแล้วก็เออแนวขวางนะครับ อ่าดูกันเลย กลับทางอีกทางหนึ่งนะครับ เนี่ย ขั้นตอนนี้ก็จะยาวหน่อย เพราะว่าช่างคิงจะเป็นคนโหลดเองทำเองทุกอย่างเลยครับ ลูกค้าจะกลึงมาให้แบบเป็น เป็นกลมๆมาเลยครับ ไม่มีการโหลดมีอะไรมาเลย เพราะว่างานตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ หา อะไรที่จับอะไรยากนะครับผม เมื่อคืนแล้ว ครับผม นี่ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ถ้าเป็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างคิงได้ทำคลิปดีๆต่อ เพื่อให้ความรู้แก่ทุกท่านด้วยนะครับ ช่างคิงขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ